สวัสดีครับนักเรียน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คุณครูนิพัฒน์นะครับ สอนนักเรียนนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ เรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพใช่ไหมครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ คุณครูนิพัฒน์นะครับ จะพูดถึงเรื่องคุณธรรม และจริยธรรมในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับ มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพและถูกต้องนะครับ ก่อนที่นักเรียนนะครับ จะเข้าสู่บทเรียนนะครับ นักเรียนจะต้องทราบจุดประสงค์ในการเรียนรู้เรื่องคุณธรรมและจริยธรรมในการใช้งานอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ เราไปรู้กันเลยนะครับว่ามีจุดประสงค์อะไรบ้าง จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะครับ เรื่องคุณธรรมและจริยธรรมในการใช้งานอินเทอร์เน็ต คือนักเรียนมีคุณธรรมและจริยธรรมในการใช้งานอินเทอร์เน็ตด้านต่างๆนะครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราไปชมคลิปวิดีโอในการเรียนเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมในการใช้งานอินเทอร์เน็ตกันเลยนะครับ
คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้งานอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่มีผู้ใช้งานร่วมกันเป็นจำนวนมาก โดยผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตมีความแตกต่างกันทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม เพศ และวัย ผู้ใช้จึงควรใช้งานอินเทอร์เน็ตด้วยความระมัดระวัง และมีจริยธรรมในการใช้งานอินเทอร์เน็ต การใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมีจริยธรรมนั้น ผู้ใช้ควรปฏิบัติตามคำแนะนำในด้านต่างๆ ต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านมารยาท ผู้ใช้งานควรระลึกเสมอว่า ผู้ใช้งานทุกคนในอินเทอร์เน็ต คือมนุษย์ที่มีอารมณ์และความรู้สึกต่างๆ เหมือนกับตนเอง ไม่ใช่เครื่องจักรหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ที่ติดตั้งและทำงานอย่างอัตโนมัติ ผู้ใช้งานจึงควรถือมารยาททั่วไปที่ปฏิบัติในการดำเนินชีวิต ดังตัวอย่างเช่น ควรศึกษาและปฏิบัติตามกฎกติกาหรือมารยาทในการใช้งานเว็บไซต์ต่างๆ ตามที่ผู้ให้บริการกำหนดไว้ก่อนการใช้งาน ไม่ควรแอบอ้างหรือนำข้อมูลของผู้อื่นมาใช้งานก่อนได้รับอนุญาต การนำข้อมูลของผู้อื่นมาใช้งาน ควรมีการอ้างอิงหรือระบุข้อมูลอย่างชัดเจน ไม่แสดงความรู้สึกในด้านลบ เกี่ยวกับค่านิยม สังคม ศาสนาวัฒนธรรม และเรื่องของผู้อื่น ไม่ส่งเสริมให้เกิดความแตกแยกหรือทะเลาะวิวาทในอินเทอร์เน็ต ไม่สร้างความเดือดร้อนและความรำคาญให้แก่ผู้อื่น เช่น การโฆษณา การส่งจดหมายลูกโซ่ และการแสดงความคิดเห็นซ้ำ สอง ด้านภาษา ตัวอย่างการใช้ภาษาในอินเทอร์เน็ตที่ควรปฏิบัติ เช่น พิมพ์ภาษาให้ถูกต้องทั้งในด้านตัวสะกดและรูปแบบของประโยค ใช้ภาษาที่สุภาพและใช้ให้ถูกต้องตามกาลเทศะ เช่น การลงท้ายประโยคด้วยคำว่า ครับ ค่ะ นะคะ ไม่ใช้ภาษาที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในการสื่อความหมาย หรือมีความหมายกำกวมไม่เหมาะสม สาม ด้านความปลอดภัย เนื่องจากอินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่มีผู้ใช้งานที่หลากหลาย ส่งผลให้อินเทอร์เน็ตกลายเป็นช่องทางในการก่ออาชญากรรม หรือกระทำผิดกฎหมายด้านต่างๆ ตัวอย่างการใช้งานอินเทอร์เน็ตเพื่อให้เกิดความปลอดภัย เช่น ควรระลึกไว้เสมอว่าไม่มีความลับในอินเทอร์เน็ต ข้อมูลทุกอย่างมีการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ควรตรวจสอบเว็บไซต์หรือไฟล์ข้อมูลก่อนการดาวน์โหลดทุกครั้ง เพื่อป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์ ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของตนเองหรือผู้อื่น เช่น หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขบัตรเครดิต หมายเลขโทรศัพท์หรือวันเกิด เนื่องจากข้อมูลเหล่านี้สามารถนำไปใช้ดำเนินการด้านธุรกรรมทางการเงินได้ ไม่เปิดและดาวน์โหลดเว็บไซต์หรือไฟล์ข้อมูลใดๆ ที่ส่งมาจากแหล่งข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือ เพราะเว็บไซต์หรือไฟล์ข้อมูลนั้นๆ อาจสร้างความเสียหายให้แก่ผู้ใช้และคอมพิวเตอร์ได้ ผลกระทบของการใช้งานอินเทอร์เน็ตกับสังคม ผลกระทบในด้านบวก เช่น หนึ่ง เกิดความเสมอภาคในการรับรู้ข่าวสาร สอง มีความรู้หลากหลายและกว้างขวางจากการสืบค้นข้อมูลต่างๆ สาม ติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่ มีข้อมูลเพื่อใช้ในการตัดสินใจด้านการเรียน การทำงาน และการดำรงชีวิต ผลกระทบในด้านลบ เช่น หนึ่ง เสียสุขภาพสายตาเมื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตเป็นเวลานาน สอง การเรียนตกต่ำหากหมกมุ่นในการเล่นเกมและสนทนาผ่านเครือข่ายเป็นเวลานาน สาม คอมพิวเตอร์อาจเสียหายได้ เนื่องจากการดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลที่มีไวรัสคอมพิวเตอร์มาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ สี่ มีอารมณ์ซึมเศร้าและขาดสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง หากใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเวลานาน โดยไม่ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ผลกระทบทั้งด้านบวกและด้านลบจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตดังกล่าวข้างต้น เป็นข้อมูลซึ่งผู้ใช้ทุกคนควรนำมาพิจารณาให้ถี่ถ้วน ก่อนใช้งานอินเทอร์เน็ตตามแนวทางที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น การใช้งานอินเทอร์เน็ตเป็นการใช้งานร่วมกับบุคคลหลายคนร่วมกันบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ผู้ใช้จึงควรใช้อินเทอร์เน็ตด้วยความระมัดระวัง โดยยึดจริยธรรมในการใช้งานอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นหลักศีลธรรมจรรยาที่เป็นแนวทางปฏิบัติ หรือควบคุมการใช้งานอินเทอร์เน็ต เป็นหลักเกณฑ์และมาตรฐานที่ประชาชนใช้ในการตัดสินใจ เพื่อกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง และหลีกเลี่ยงการกระทำความผิดต่อผู้อื่น
ไงกันบ้างครับนักเรียน นักเรียนนะครับเข้าใจเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมในการใช้งานอินเทอร์เน็ตกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับกิจกรรมทบทวนความรู้ของครูนะครับ ให้นักเรียนนะครับทบทวนความรู้หน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพ และคุณธรรม จริยธรรมในการใช้งานอินเทอร์เน็ต เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการทดสอบเก็บคะแนนนะครับนักเรียน นักเรียนครับ ในเวลาต่อไปนี้ให้นักเรียนใช้เวลาว่างของตนเองให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วเรานะครับจะกลับมาทดสอบกันนะครับในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ